สุ่ม ไอ ดี เก้า บาท vs เก้าสิบเก้า บาท อันไหนจะคุ้มกันกันมาดูกันเลยครับ เก้า บาทเนี่ยจะได้เกินทุกคนผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลยไปสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทกันเลยนะทุกคน จะได้เป็น ไอ ดี อะไรเอ่ย อุ้ย ได้เป็น ไอ ดี ซองควงครับทุกคน นี่ครับทุกคนเข้ามาก็มีปืนซองควงเพื่อเจ็ดให้เลยนะทุกคน เว็บ Nookerzone รับเติมเกม Free Fire ระบบอัตโนมัติเพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี แถมยังมีรหัสขายด้วยหลักร้อยถึงหลักหมื่นคุ้มๆใครสนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ คลิปนี้ผมจะเปิดให้ทุกคนเล่น คิว แอนด์ เอ กันด้วยนะครับ ใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาตอบคลิปหน้านะครับ และตอนนี้ช่องผมใกล้ถึง สองพัน sub แล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นก็คือ กิจกรรมเติมปุ๊บรับโบนัสเพชรนะครับ เออ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างรหัสหลักที่แบบผมเติมไปค่อนข้างที่จะเยอะนะ กับรหัสอีกรหัสหนึ่งก็คือรหัสรองเราจะมาดูกันนะครับว่าสองรหัสนี้เนี่ยมันจะล็อกหรือเปล่าหรือยังไงหรือจะไปแบบออกเพชรเยอะๆในรหัสรองหรือเปล่าก็ต้องลองดูนะครับทุกคนเนี่ยซึ่งอันนี้คือรหัสหลักผมนะ นี่ครับก็จะสูงสุด สามพันสามร้อยสามสิบสาม เพชรนะครับ เติมแค่หนึ่งเพชรก็จะได้รับกล่องนี้ไปเลย เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป หนึ่ง สอง สาม ไป อุ้ย อุ้ย ได้แปดสิบแปดครับ เออ ก็ยังดีที่แบบว่าไม่ได้น้อยสุดนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราไปดูกันในรหัสรองผมกันเลยดีกว่านะครับ ไป let's go ตอนนี้ก็อยู่ในรหัสรองผมเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ผมเติมไปแล้วประมาณ สามสิบห้า เพชรนะ นี่ขึ้นแล้ว เราจะไม่พูดมากแล้วกัน แล้วก็สุ่มกันเลยครับ ยังไง อุ้ย โอ้โห ได้ สามสิบสาม เพชรครับทุกคน อาจจะไม่เกี่ยวนะครับ สำหรับแบบว่ารหัสไก่แล้วมาแบบสุ่มอะไรแบบนี้มันจะโชคดีกว่า เออ ก็ขออนุญาตใช้คำว่าไม่เสมอไปแล้วกันที่แบบว่ามันจะแบบล็อกดวงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่าแนวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย